นี่ถ่ายรูปปู่ก๊อกหน่อย
นี่ไง สดๆเลย
ครับผม
จักโลนะก๊อฟ สองตัว
เฮ้ย เลือดย้อย
สองตัวโลครึ่ง สดๆเลย
ได้ยังปู่ก๊อกอะ
คั่วเลย คั่วเลยวันนี้ จัดการคั่วเลย โอ้ ผู้กองหินฝีมือมากครับ เชฟใหญ่จากพิษณุโลกมาเองเลยครับผม อ๋อ ต้องเผาอย่างนี้ก่อนเหรอ ไม่ต้องลวกน้ำร้อนเลยใช่ไหม
เผาแล้วก็ลอกหนังครับ
อ๋อ มันจะออกทั้งหนังทั้งขนเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ เด็ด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  แถวนี้เห็นเขาต้มน้ำลวก แล้วก็บางคนก็ไอ้ต้มน้ำเทียนน่ะ
อ๋อ อันนี้สูตรพิโลกครับ
สูตรพิโลกเลย โอ้โห แจ๋วแจ๋ว ลองดูครับ ลองดู อันนี้คือได้แล้วไหม ใกล้แล้วนะ
ได้แล้วครับ
อ๋อ
ใกล้ได้แล้วครับ เนี่ย มันจะลอกหนังได้ครับ
อ๋อ อย่างนี้เลย โอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ได้การ ได้การครับ สุดยอดเลย หนูพุกใหญ่มาก ตัวละประมาณ 7-8 ขีดได้มั้งเนี่ย
ได้ครับ เต็มเตาเลยอะ
เต็มเตาเลยครับ ใหญ่ๆเลย ขวดโค้กเลยครับ
ย่อมไปคนเดียวเลย
โห โอ้
น้อมรับ
โอ้ ออกอย่างนี้เลย
ทุกอย่าง
โอ้โห ฝีมือ ฝีมือ นี่เป็นจริงเนี่ย ไม่ใช่เป็นหลอกครับอย่างนี้ ไม่เคยทำจริงแน่นอน นี่
พี่เฮ็ดเป็นบ่
อื้อหือ
พี่เก่ง
แจ๋วเลยครับแบบนี้ เอาเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย ได้การ ได้การ ถอดเสื้อครับ จังหวะนี้ถอดเสื้อ ขาวจั๊วะเลย เนี่ยฝีมือเนี่ย ไม่มีเลอะเปรอะเปื้อนเลย โอ้โห แจ๋ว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 ครับ อวบๆอ้วนๆเลยน้องหนูของเราวันนี้ครับ เด็ดมาก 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 อ๋อ นี่ครับ จะเอาไปคั่ว เอาไปอ่อม เอาไปทำผัดอะไรก็ต้องย่างก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ให้มันหอมครับ
หอมไฟ หอมใบตองด้วยทีเดียว แจ๋ว ละเมียดละไมดีมากครับ อื้อหือ แจ๋วแจ๋ว รสชาตินี่แซ่บบ่แซ่บบ่จักครับ แต่ว่าวิธีการนี่ชวนให้หลงใหลแล้ว ความแซ่บนี่มีหลายอย่างครับ แซ่บเพราะรสชาติ บางเทื่อก็แซ่บเพราะนี่แหละครับ แซ่บเพราะวิธีการ แซ่บเพราะวัฒนธรรม แซ่บเพราะบรรยากาศ นี่แหละครับ เฮาก็เป็นส่วนหนึ่ง เฮาสิรวมทุกความแซ่บไว้นำกันเลยครับมื้อนี้ เอ้ย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้
เฝ้าบ้านของนักจะใหญ่ ให้เห็นเขาไก่แห่งคิดแสง นางนางเจ้าจะมองหัวใจ จังว่าพัน กันนาเอาสาระคนเก่าสามแต่เดินงานในหัวใจ
โอ้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูครับ ลุ้นครับลุ้นโอ้โหใบตองเป็นรูปหนูเลย แหมมันหอมจริงอะ หอมขึ้นอีหลีครับพี่น้องโอ้ นี่ครับ featuring มิกเซอร์วัฒนธรรม ด้านอาหาร ทุกคืนวัน ลืมหนุ่มนครพนม เหลืองเต็มเลย อีกตัวหนึ่งอะย่างกันปะ
ย่างครับ
แก้วแก้วแก้ว ข้างล่างเป็นไง โซเซเว โอ้โห หอมมาก แก้วเลยครับ มันเกือบสุกเลยเนี่ยมันบ่สุก ยังบ่สุกมั้ยโอ้
เกือบครับ กึ่งกึ่งสุก
แจ๋ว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  ย่างเสร็จหอมๆแล้วเราก็นำมา สับมาฟักนะครับเนาะฟักแหลกๆมุนๆตามมักนะครับตามกำลังละไป
เสื้อ พี่แก่มานั่งไหมเด้อครับ
ตอนนี้สีตึงๆแน่แล้วก็สี บ่มุนปานใดครับไข่แน่แต่มีแต่ผู้บ่าวนี่แหละครับ
ครับผม
พอได้แทะได้ใหญ่นะครับเนาะมีกระดูกน้ำติดไปน้ำจักหน่อยบ่เป็นหยัง มี texture พิเศษตัวครับผู้ใดเขียวดีก็ยำใส่น้ำกันกับเนื้อรวดควบควบรวด <laughs> นี่ครับอ้าว
มันนั่นไปถ่าย
ประมาณนึงนะครับเนาะ
ทำลาบเป็ดไง มันเห็นมันก็เลยโทรหา
โอ้หนูตัวหนึ่งเต็มเคียงเลยครับ
เออ
ย่างเต็มเตาฟักเต็มเคียงขึ้นมาตัวนะครับเคียงมันเป็นหน่วยหน่อยนะครับนี่โอ้ ดีครับ2ตัวโลครึ่งนะครับเนาะ
ต้องเอาละเอียดมากเนาะ
ฟักใส่กันสับใส่กันเลยครับทั้ง2ตัวเลย
เอาเอียงมาให้ครับ
เครื่องแกงเฮาบ่มีอย่างไรครับ ตะไคร้ครับซอยสีมุนๆซอยฝอยๆแล้วครับมันจังต่ำแหลกง่าย ซุ่มคาเป็นคาไปอย่างนี้คือกันครับ ซอยสีมุนๆจังต่ำง่ายครับ ก็มีหัวขี้มินหัวขิงไข่หัวข่าเนาะครับเนาะพริกแห้งพริกสดใบมะกรูดฝอยหากผักหอมป้อม อิหยังแน่ล่ะโอ้หลายอย่างกระเทียมหอมแดงครับใส่น้ำกันครับแนวใดสิหอมสิแซ่บตุ่มลงไปครับกะปิน้ำน้อยนึง แจ่มๆกันเลยทีเดียวครับ เอาให้แหลกพอประมาณนึงครับ เนี่ยพอหยาบๆนะครับเนาะ แล้วก็มีพริกสด ซอยประดับประดาครับเป็นสีเป็นสัน นี่เป็นใบมะกรูดกับใบกะเพรานะครับใบกะเพราแหล่กะเพราปลานี่ครับผสมกันมาเลย ตั้งหม้อครับ ตั้งหม้อตั้งกระทะใส่น้ำมันตัวครับบัดนี้ เครื่องแกงเราต้องเอามาเจียวมาผัดก่อนครับมันจังหอมฟุ้งนะครับเนาะ นี่ครับ ตำกันสดๆ ผัดกันสดๆครับ โอ้ วัตถุดิบเฮาสดใหม่ทั้งนั้นเลย ผัดขึ้นมาเนี่ย โอ้ ถืกไฟถืกน้ำมันนี่ หอมไปสามคุ้มแปดคุ้มเลยครับนี่ ทีเด็ดกันเลยทีเดียวมื้อนี้ บรรยากาศอีสานบ้านนาครับ ยามแลงครับผม เมนูของเฮาในมื้อนี้ก็ตั้งชื่อกันว่า หนูนาคั่วแห้งขี้เมา ขี้เหล้าทำเอง พุ้นแล้วเนาะ เอา หอมดีแล้วก็ใส่เนื้อหนูที่เฮาสับไว้ครับ เอาลงไปผัดไปคั่ว ให้หอมตื่มกัน ย่างหอมๆแล้วมาคั่วหอมๆอีกบาดนี้ เอาให้สุกดีพุ้นละครับ เอาให้เนื้อมันร่วนซุยพุ้นละ นี่นะครับ คั่วไปเรื่อยใจเย็นนะครับ หอมๆครับ เมนูขี้เมาต้องใจเย็นแน่หน่อยครับ <laughs> นี่นะครับ กินกับข้าวแซ่บคือกันเด้ เห็นว่าเมนูขี้เหล้าก็ได้ ผัดแบบอีสานอีสานลูกทุ่งลูกทุ่งครับ บ่ใส่น้ำตาลเลยสูตรนี้ เอากินกับข้าวก็ได้ เป็นกับแกล้มก็ดีครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่เข้ากันคักโพดแล้ว ผัดหอมผัดนั่นสุกร่วนดีแล้วครับ เอาเติมพริกแกงนะครับเนาะ เพิ่มความจัดจ้านเข้าไปครับ อันนี้เป็นพริกแกงสำเร็จนะครับเนาะ จากร้านค้า เอาเติมเอาน้ำใส่เข้าไปจักหน่อย เสียดายครับ ยังติดถุงอยู่ เอาผัดต่อครับ ให้เข้าเครื่องครับบาดนี้ เข้าบ่ยากครับ มันมุ่นมาแล้วนี่ ผัดหอมๆฟุ้งไปเลย ถืกกลิ่นนี่ก็ฮู้จักกันแล้วว่าครับ ว่าแซ่บจังหวะนี้ เอาครับ ขี้เหล้าขี้เมาต้องเติมแน่นะครับ 40 ครับ น้ำใสใจจริง เติมลงไปครับ เนี่ย เพิ่มความร้อนแรง หอมฉุยเลยล่ะบาดนี้ พุ้นละ ควันขึ้นมาพออยากสมัครอักๆพุ้นละครับ จังหวะนี้ หอมตื่มเข้ากัน เอ้ย มาคักมาแน่แท้บาดนี้ พ่อแม่เอ้ย ได้การ ได้การ เข้าท่าครับ คั่วหนูขี้เมาขี้เหล้าทำเองครับผม <laughs> คั่วแห้งๆนะครับเนาะ ร่วนดีขนาดครับ นี่ครับ เติมซอสปรุงรสเข้าไปครับ น้ำมันหอยครับ ซอสหอยเฮานี่ละ จักหน่อยนะครับ จักเล็กจักน้อย พอถืกกลิ่น พอได้รสปะแล่มปะแล่ม ตามด้วยที่เด็ดกระชับรสชาติครับผม ผงชูรสครับ เนี่ย 3 ช้อนชาเลยทีเดียว เอา คั่วต่อครับ เอาให้เครื่องปรุงเฮาเข้ากันดีครับ เป็นเนื้อเดียวกันเลย
เกลือซวยเลยนี่
ติดกระทะเฮาขวดมาใส่นำครับ เคาะเคาะขวดขวดใส่เข้าไปนี่ ซุปติดกระทะนี่แหละที่เด็ดเลยนี่ แหมๆหอมๆเลยนี่ แจ่มๆเลยครับ หอมดีเป็นตาหน่ายครับพี่น้องเอ้ย สุดๆครับ เอาโรยพริกครับบัดนี้ ได้การแล้ว ซิมเบิ่งก็เข้าท่าแล้ว พ่อครัวเฮาว่าได้การแล้วครับ เชฟออฟครับ จากนิคมหนองตาลครับ เอาโรยใบมะกรูดกับใบกะเพราตบท้ายนะครับ ใบกะเพราเฮาก็เลือกเอาขิงๆแห้งๆเนี่ยครับ จั่งกลิ่นมันจั่งร้อนแรงครับผม ใบกะเพราซุมอัวๆมันกลิ่นบ่แฮงปานใด ซุมนี้แหละครับ แห้งๆปลูกอยู่ขี้หินนี่ครับ ทีเด็ดเลย เอาผักผัดพอให้ผักสลดยุบๆก็เป็นอันใช้ได้ครับ โอ้ จักหอมหยังต่อหอมหยังบัดนี้ เข้ากันดีมันจะนาย คั่วแห้งๆทีเด็ดเลยครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ ตุ้ยเข้า คุยเข้าคำใหญ่ๆซะล่ะ ได้การ ได้การ โอ้ สุดจัดครับเมนูเฮามื้อนี้ หนูนาคั่วแห้ง คั่วขี้เมา ขี้เหล้าทำเอง อ่ะ ซิมคำใดก็แซ่บคำนั้น ตักเสิร์ฟใส่จานนะ มาเด้อครับ พี่น้องครับ กินข้าวแลงนำกันครับผม แซ่บๆนำกันครับ หนูนาคั่วแห้งครับผม